ส้มตำปูของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ปูม้าปูอื่นนะ แต่เป็นส้มตำปูไข่นะคะ ไข่เยอะมากค่ะคุณผู้ชม มาดูกันนะคะ นี่แม่ค้าเมื่อกี้สอนสูตรแล้วนะ อ่ะ เขี่ยไข่ซะเลย หืม ไข่เลิศๆหูติดกระดองเต็มเลยอะ น่ากินมากคุณลูกค้าค่ะ วับ นี่ เขี่ยเขี่ยดีๆเขี่ยดีๆ เราจะกินแบบเต็มช้อนนะคะ กินแบบเต็มช้อน อ่ะ ใส่ส้มตำเข้าไป ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนิดนึง กินถั่วเข้าไปนิดนึง อือหือ น่ากินมาก บอกเลยคำนี้เดี๋ยวแม่ค้าทานเผื่อนะคะ ใครที่ซื้อไปแล้วยังไม่ได้ทำส้มตำ เดี๋ยวรอสูตรแป๊บนึง เดี๋ยวลงสูตรให้ค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ ปูหวานมาก น้ำปลาร้ารส น้ำปลาร้าแม่ค้าบดได้มีขายเด้อ อืม ปกติแม่ค้าไม่กินปูดิบนะคะ แต่วันเนี้ย นึกอยากจะกินส้มตำปู อีกสักคำค่ะ อืม อืม ปูหวานมาก ทานเผื่อคุณผู้ชมแล้วนะคะ อืม ปูไข่ อันนี้ต้องดูดแล้วแหละ ต้องวางช้อน กินด้วยมือ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาว่ากัน เดี๋ยวจะบอกสูตรนะ เอาสูตรนี้ไปอะตำขายเปิดร้านได้เลย แม่ค้าไม่ห่วงจ้าบอกเลย มีอะไรแบ่งๆกันค่ะ อีกสักคำมะเขือเทศ อืม อร่อยเลิศลาไปก่อนค่ะ